รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนปลายฝนต้นหนาว ลมหนาวโชยๆมาแล้วค่ะ อยากจะกินอะไรร้อนๆแบบแซ่บๆไหมอ่านี่เลยจ้าวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำปลานิลต้มแซ่บค่ะอ่าต้มยังไงให้อร่อยหอมฟุ้งๆแน่นอนค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ ค่ะ วัตถุดิบนะคะปลานิลหนึ่งตัวค่ะหนึ่งตัวประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ วิธีการล้างปลานิลให้หมดจดนะคะ การทำคลิปเต็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนชมในคลิปได้เลยจ้า นี่ก็จะหั่นเป็นแว่นๆหั่นเป็นท่อนๆไว้นะ นี่เลย ท่อนก็เออหนาๆหน่อยนี่เลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะเตรียมไว้ค่ะ เครื่องที่กันจะต้มก็จะมีหอมแดงนะคะ หัวเล็กๆค่ะสิบหัวสิบห้าหัวแล้วแต่เลยค่ะตะไคร้ สองสาม ต้นทุบหั่นแฉลบแบบนี้เลยค่ะ ขิงเอ้ยไม่ใช่ขิงข่านะคะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะหนึ่งแง่งใหญ่ๆหน่อยก็ได้มะเขือเทศ สี่ห้า ลูกแล้วแต่ค่ะพริกแห้งจ้ามีมะนาวค่ะเด็ดไปกว่านั้นก็คือการจะใส่เห็ดฟางด้วยค่ะนี่เลยเห็ดฟางนะคะต้มกับเมนูนี้อร่อยมากเลยกรึบๆหนึบๆเนาะค่ะแล้วก็มีผักชีฝรั่งใบมะกรูดฉีกวัตถุดิบมีเท่านี้ค่ะไปลงมือทำต้มแซ่บปลานิลแบบอร่อยอร่อยหอมๆกันรับรองวิธีนี้กลิ่นคาวไม่มากวนใจแน่นอนจ้าใครที่ไม่ชอบกินปลาน้ำจืดลองทำวิธีนี้ดูนะคะรับรองค่ะติดอกติดใจแน่นอนจ้าไปค่ะลงมือทำค่ะ ก่อนที่ว่าจะไปทำต้มแซ่บหอมๆกันนะคะ การจะเอาสมุนไพรอะค่ะมาคั่วก่อนนะคะนี่ทั้งหมดเลยนะคะก็มีตะไคร้หอมแดงพริกนะคะแล้วก็มะเขือเทศค่ะคั่วให้มันมีแบบไม่ไหม้หน่อยมีกลิ่นหอมๆนะคะให้มันโดนความร้อนนะคะ พอเวลาเราไปต้มแล้วอื้อหือมันหอมชวนกินเลย ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆคั่วค่ะ ค่ะประมาณนี้นะคะเห็นแบบสีเกรียมๆไม่ไหม้แบบนี้ค่ะพอได้กลิ่นหอมๆนะคะการพอแล้วค่ะนี่เลยตักขึ้นพักไว้ค่ะ อืมหอมอ่ะมะเขือเทศมันมีความนิ่มๆเลยเนาะ นี่เลยค่ะลองทำดูนะนี่เลยค่ะมันจะมีความหอมๆมากเลยอ่ะเออแล้วพอเวลาเราเอาไปทำต้มแซ่บแล้วหืมกันว่ากลิ่นนี่คงแบบว่ากระจรกระจายพรุ่งพร่านแบบน่าดูเลยเนาะนี่ชวนหิวชวนกินกันไปเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะการจะเอาปลามาทอดนี่เลยค่ะกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเอาปลานิลนะคะที่เราเตรียมไว้การถึงบอกว่าเวลาหั่นปลานิลนะคะให้ชิ้นมันใหญ่ๆหน่อย นะคะนี่เลยบอกเลยค่ะมันมีผลต่อขั้นตอนนี้มันจะได้ให้ความแบบว่ามีความกรอบนอกเนาะแล้วก็นุ่มข้างในค่ะถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเกินไปมันจะแข็งเนาะ ในน้ำมันค่ะการจะใส่เกลือลงไปนะคะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ การจะตั้งน้ำมันให้ร้อนได้ที่เลยนะคะ น้ำมันร้อนจัดเลยค่ะ เนื้อปลาพยายามซับน้ำให้แห้งนะคะ เพื่อลดการกระเด็นค่ะ ใช้ไฟกลางๆค่ะในการทอดนะคะ ค่ะ การก็จะเอาปลานะคะ ปลาการไม่ได้คลุกเกลือเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากจะทอดปลาให้สวยๆ ระยะแรกที่ใส่ลงไปนะคะ อย่าเพิ่งไปมือคันค่ะ พยายามเอามือไพล่หลังไว้ <laughs> อย่าไปยุกยิกยุกยิกอะไรกับเขานะคะ ปล่อยไปค่ะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปลาของการก็เหลืองสวยได้ที่แล้วค่ะ การจะเอาปลาขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเอาปลาขึ้นค่ะ การจะเปิดไฟแรงสุดเลยค่ะ เพื่อไล่น้ำมันนะคะ รอให้น้ำมันเดือดจัดร้อนจัดได้ที่ค่ะ เราก็จะตักปลาขึ้นกันนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ปลาก็จะขึ้นมาแบบทั้งแพแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปวางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต้องสะเด็ดน้ำมันจริงๆเลยนะคะ ค่ะ น้ำในหม้อนะคะ การเติมไปประมาณลิตรครึ่งถึงสองลิตรค่ะ เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ลงไปค่ะ น้ำร้อนนะคะ การก็จะใส่ในส่วนของสมุนไพรอะค่ะ ที่การคั่วไว้นะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ ใบมะกรูดอะค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ การจะใส่ผงปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็ปล่อยเดือดพุ่งๆแบบนี้มานะ ประมาณสักสามนาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ โดยการจะใส่น้ำปลาค่ะ นี่เลยค่ะ หนึ่งทัพพีค่ะ ก็ประมาณห้าช้อนนะคะ น้ำปลาแต่ละยี่ห้อนะ ความเค็มมันจะไม่เท่ากันนะคะ ลองชิมดูค่ะ พยายามใส่แค่สามช้อนก่อน แล้วก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ลองชิมดูค่ะ การจะเพิ่มเกลือป่นอีกหนึ่งช้อนชานะคะ การจะเพิ่มความแซ่บความหอมนะคะ ด้วยพริกป่นค่ะ พริกป่นก็จะตำไว้เลยนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แถมอีกนิดนึง ยังไม่แซ่บ นี่ค่ะ โห พอใส่พริกป่นลงไปแล้วแบบว่า อื้อหือ กลิ่นดีมากเลยค่ะ ลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ปรุงรสชาติให้ออกเค็มๆก่อนนะ พอเวลาเราเติมความเปรี้ยวลงไปมันจะพอดีเลย บอกเลยค่ะ อื้อหือ แซ่บมากค่ะ เมนูนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ต้องโดน เราก็จะใส่ในส่วนของเห็ดฟางค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ อันนี้ จะเสร็จแล้วค่ะ ปลานิลทอดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ปล่อยเดือดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอม ผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บอกเลยค่ะ กลิ่นหอมน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวการปล่อยเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สจ้า อันดับสุดท้ายนะคะ การจะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ เดี๋ยวการจะลองใส่ไปสักประมาณสามช้อนก่อนนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดเลยค่ะ แถมเม็ดลงไปด้วย ปรับแต่งรสชาติตามชอบเลยจ้า หอมมากเลยค่ะ ชิมแล้วค่ะแซ่บมาก บอกเลยค่ะ การจะขอเพิ่มมะนาวอีกนะ ในส่วนของรสชาติเนี่ยปรับให้ได้ตามความชอบเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ อีกหนึ่งช้อนนะคะ หมดเลย <laughs> มันต้มแซ่บมันต้องออกเปรี้ยวๆ นี่เลยค่ะ เสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มแซ่บปลานิลทอดนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ แซ่บถึงใจแน่นอนค่ะ ปลานิลต้มแซ่บค่ะ ซดน้ำร้อนๆ อื้อหือ ชื่นใจกันทั้งครอบครัวอีกแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ แซ่บๆกันไปเลยค่ะ